ดีครับกระผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระนาวิกเรื่องคือเรื่องไข่ผำเป็นพืชจิ๋วมหัศจรรย์ในสระกลางทุ่งนามีคุณค่าทางโภชนาการสูง กิโลละประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ไข่ผำหรือว่าฉายากรีนคาเวียร์พืชจิ๋วมหัศจรรย์ในสระกลางทุ่งนา มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เร่ขายตลาดนัดกิโลละ ยี่สิบ บาท ต่างประเทศมีความต้องการบริโภคสูงมาก ไข่ผำเป็นพืชน้ำไม่มีรากอยู่ในตระกูลเดียวกับแหน กระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพมีขึ้นอยู่ตามแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่ง เช่นบึงและหนองน้ำตามธรรมชาติอะไรพวกนี้ โดยทั่วไปจะมีมากในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ไม่มีน้ำไหลเวียน ลักษณะเป็นเม็ดสีเขียวขนาดเล็กคล้ายไข่ปลา คนภาคเหนือเรียกว่าผำ ภาคกลางเรียกว่าไข่น้ำ ส่วนคนอีสานเรียกว่าไข่ผำ มีฉายาเรียกว่ากรีนคาเวียร์ และได้ชื่อว่าเป็นพืชดอกชนิดเล็กที่สุดในโลก ขยายพันธุ์ได้ด้วยการแตกหน่อ ถือเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการด้านโปรตีนสูงมาก มีสารพฤกษเคมีหรือว่าฟิสไฟโตเคมีคอลที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยมีกรดอะมิโนที่จำเป็นในไข่ผำมากที่สุดเป็นสามอันดับแรกคือไรซีน ฟีนิลอะลามีน และลิวซีน ทั้งหมดนี้ช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันของร่างกายและระบบประสาท นอกจากนี้ยังพบกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายต้องการอีกสองชนิด คือกรดไขมันโอเมก้าสามและหกในปริมาณที่สูง ไข่ผำจึงเป็นอาหารแห่งอนาคตเพราะมีต้นทุนการผลิตต่ำ มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารมีมากมายเหล่านี้ ทำให้ไข่ผำที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็น superfood ของอาหารแห่งอนาคตหรือว่า future food เป็นที่สนใจในหลายประเทศและมีแนวโน้มเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ พื้นที่ภาคอีสานต่างมีความคุ้นเคยกับไข่ผำมานานนับศตวรรษแล้ว นิยมมาปลูกเป็นเมนูที่หลากหลาย ทั้งอาหารคาวหวานและเป็นตัวช่วยในการเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร เช่นแกงอ่อม แกงปลา แกงไก่ แกงเนื้อ หรือเป็นแกงหรือเป็นส่วนผสมของต้มยำ ปัจจุบันมีการนำไข่ผำมาเป็นส่วนผสมของเครื่องจิ้ม เช่นเครื่องจิ้มมันฝรั่งทอด หรือนำมาเป็นส่วนผสมของขนมอบบางชนิด เช่นมันเฟิร์น ใช้ตกแต่งหน้าพายแอปเปิลเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นหามารับประทานไข่ผำซะ ซึ่งมีในบ้านเราค่อนข้างมาก โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ราคาก็ไม่แพง โปรตีนสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก ถือว่าเป็น superfood ในอนาคตนะครับ กำลังจะเป็นที่นิยมทั่วโลก สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ